Hello students สวัสดีค่ะนักเรียน How do you feel today? เป็นอย่างไรบ้างคะ สบายดีไหม เจอกันอีกครั้งนะคะสำหรับภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราก็ยังคงอยู่ Unit 3 เหมือนเดิมนะคะ ในหน่วย Unit 3 นี่เราจะเรียนเกี่ยวกับ Whose purse is it นะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง possessive adjective นะคะ possessive adjective คืออะไร ก็คือคำที่แสดงความเป็นเจ้าของ แสดงยังไงแบบไหนนะคะ เราไปดูกันในบทเรียนนะคะนักเรียน มาดูว่า possessive adjective นะคะคืออะไรคำ adjective เนี่ยเราเคยเรียนมาแล้วแต่เป็น adjective ที่บอกลักษณะใช่ไหมคะ อ้วนผอมสูงนะคะ สั้นเตี้ยอย่างเงี้ยนะคะ คือเราเรียนมาแล้วเนาะแต่สำหรับในชั่วโมงนี้ จะเป็น possessive adjective คืออะไรนะคะ คือ คำอะไรเรานำไปใช้อย่างไร จะว่าไปแล้วเนี่ยนะคะ possessive adjective นะก็คือคำคุณศัพท์นะคะ แต่ไม่ใช่คำคุณศัพท์ที่อธิบายลักษณะของคำนามที่คุณครูพูดถึงเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือ มันจะมี adjective ที่บอกลักษณะของคำนาม เช่น คุณเป็นคนอ้วน คุณเป็นคนผอม ไม้บรรทัดอันนี้ยาว หนังสือเล่มนี้เล่มใหญ่พวกนี้นะคะ แต่ในที่นี้นะคะจะเป็นคำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของ ให้รู้ว่าสิ่งต่างๆทั้งหลายเป็นของใคร เช่น แมวของฉัน เนี่ย รถของคุณ ปากกาของเขา แก้วของหล่อน เป็นต้นนะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่ผ่านมาเราเรียน pronoun pronoun ก็คือคำสรรพนามที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของจำได้ไหมคะ มีอยู่ทั้งหมด 7 คำใช่ไหม ถ้าจำไม่ได้เราไปดูกันทบทวนกันค่ะ ก่อนที่จะไปทบทวนนะ มาดูซิ possessive adjective เนี่ยเป็นยังไง คำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของ เพื่อบอกให้รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นของใคร มีนักเรียนบางคนนะคะที่ ใช้ประโยคภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะอาจจะเป็น เหมือนลักษณะของการเขียนประโยคภาษาไทย ภาษาไทยเราเนี่ยจะเขียนเรียงตัวไปใช่ไหม จะพูดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่ว่า ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ซึ่งถ้าเราไปพูดแบบนั้นน่ะฝรั่งเขาจะไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดหรือสิ่งที่เราเขียนนะคะ คือภาษาไทยเราจะเป็นภาษาอังกฤษแบบตัว ตรงตัวไปเลยใช่ไหม อย่างเช่น ดูนะที่ผ่านๆมาที่พวกเราใช้ตรงกันเหมือนประโยคภาษาไทย นะคะ เช่นประโยคคำว่า เขารักพ่อ เขาคือผู้ชายใช่ไหม เขาคือผู้ชายรักก็คือ love เนี่ย เขาคือผู้ชายก็คือ he loves ก็คือรักพ่อคือ father เขารักพ่อเขาhe ก็คือเขา นี่เห็นไหมคะ ถ้าเราเขียนเรียงเหมือนภาษาไทยก็จะเป็น he loves father his เขารักพ่อของเขา ใช่ไหม หรืออีกตัวอย่างหนึ่งแมวอยู่ในห้องฉัน แมวคือ a cat is อยู่ in ใน room ห้อง I ฉัน นี่เห็นไหมคะ แมว แมว อยู่ ใน ห้อง ฉัน นี่คือภาษาไทยเราจะเขียนเรียงตัวแบบนี้ นะคะ ซึ่งดูแล้วนี่การแปลเหมือนภาษาไทยนี่น่าจะถูกเนาะ แต่ว่าความจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะ เราต้องใช้คำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของให้ถูกต้อง เราไปดูตัวอย่างตารางที่แสดงคำ possessive adjective แล้วก็ทั้งคำ pronoun ที่แปลงไปเป็น possessive adjective เพื่อความเข้าใจกันนะคะ มาดูนะคะ possessive adjective เนี่ยก็คือคำที่แสดงความเป็นเจ้าของ อธิบายว่าใครเป็นเจ้าของ ตำแหน่งที่เราใช้ของคำ possessive adjective ก็คือจะวางไว้หน้าคำนามเสมอ นะคะ เช่น จะบอกว่าแม่ของฉัน อันนี้คือคำเนี่ยเห็นไหมคะ possessive adjective จะวางไว้หน้านาม mother คือคำนาม my mother แม่ของฉัน her shoes เนี่ยเห็นไหมคะ shoes คือคำนาม her คือ possessive นะคะ รองเท้าของเธอที่เป็นผู้หญิง its tail นี่เห็นไหม its ใช้แทนสัตว์แล้วก็สิ่งของใช่ไหม หางของมัน นี่เห็นไหมคะ จะเห็นได้ว่า possessive adjective เนี่ยจะวางไว้หน้าคำนามเสมอ นะคะ ไปดูตารางกัน สำหรับทำหน้าที่เป็น subject คือ subject pronoun นักเรียนเรียนมาแล้วมีทั้งหมดอยู่ 7 คำใช่ไหม I ก็คือฉัน you คุณ we พวกเรา they เขาทั้งหลาย he เขาผู้ชาย she เธอผู้หญิงแล้วก็ it ก็คือมันนะเห็นไหมคะ ถ้าเราจะใช้ possessive adjective เราจะเปลี่ยน I มาเป็น my ก็คือของฉัน เปลี่ยน you มาเป็น your ของคุณ we เป็น our ของพวกเรา they เขาทั้งหลาย ถ้าเป็นของเขาทั้งหลายพวกเขาก็จะเปลี่ยนจาก they มาเป็น their นะคะ he เขาผู้ชายก็จะมาเป็น his ของเขาผู้ชายนะคะ she เธอผู้หญิง ถ้าเป็น possessive แสดงความเป็นเจ้าของก็จะเป็น her นะคะ her ของเธอที่เป็นผู้หญิงแต่เป็นผู้หญิงแค่คนเดียวนะคะ it มันนะคะแทนสัตว์สิ่งของ ถ้าแสดงความเป็นเจ้าของก็จะเป็น its เติม s เข้าไป หมายถึงของมันที่เป็นสัตว์แล้วก็สิ่งของหนึ่งตัวหรือหนึ่งชิ้นนะคะ เอาละค่ะจำให้ได้นะจำให้ได้นะคะ จาก I เราเปลี่ยนมาเป็น my you เป็น your we เป็น our they เป็น their he เป็น his she เป็น her it เป็น its เนี่ยเห็นไหมคะ possessive adjective ไม่ยากใช่ไหม ง่ายๆจำให้ได้ จากอะไรไปเป็นอะไรแค่นั้นเองนะคะเมื่อดูตัวอย่างแล้วเนี่ยนะคะ เหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูที่ผ่านมานะว่าเขารักพ่อของเขาเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยซึ่งพวกเราเขียนเป็นภาษาไทยจะเรียนตัวแบบนี้ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียนกฎมาแล้วว่ายังไงเราต้องเอาคำที่แสดงความเป็นเจ้าของเนี่ยคือเนี่ยมาวางไว้หน้าคำนามใช่ไหมตามกฎเมื่อกี้นี่ก็จะเป็น he loves his father he loves his father เขารักพ่อของเขา his father คือพ่อของเขาไม่ใช่ father he นะคะอ้าวตัวอย่างที่สอง A cat is in room I นะ A cat แมว Is you in ใน room ห้อง I ฉัน แมวอยู่ในห้องฉัน ถ้าเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ ต้องเป็นประโยคนี้ค่ะ เป็น A cat is in my room. A cat is in my room. แมวอยู่ในห้องของฉันนี่เห็นไหมคะ My room เป็นห้องของฉัน ก็เลยมีคำ possessive adjective ขึ้นมา เพื่อที่จะแต่งประโยคให้ถูกต้องตามกฎไวยากรณ์ คือมีคำ possessive ไว้เพื่อวางไว้หน้าคำนาม แสดงความเป็นเจ้าของของคำนามนั้นนะคะ สรุปนะสรุปคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของจะตามด้วยคำนามเสมอ จะมีคำนามต่อท้ายเสมอนะคะเอามาดูตัวอย่างอีกสักสองตัวอย่างเนาะเนี่ยเห็นไหมคะ This is my pen. This is my pen. นี่คือปากกาของฉัน นี่เห็นไหมคะ pen ปากกาเป็นคำนามเห็นไหมจะนำหน้าด้วยคำ possessive ก็คือ my my เปลี่ยนจาก I มาเป็น my ก็คือของฉัน Tom has a dog. Tom มีสุนัขหนึ่งตัวนะคะit แทนใครคะ แทนใคร แทนสุนัขใช่ไหมมันเป็น It is his dog นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือแทนทอมเนาะ มันเป็นสุนัขของเขานะคะ เป็นยังไง เข้าใจบ้างไหม ต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ มาดูตัวอย่างให้ชัดเจนกันดีกว่า เมื่อกี้เป็นตาราง ตอนนี้เรามาดูเป็นรูปภาพกันนะคะคำคุณศัพท์ที่แสดงความเป็นเจ้าของโดยใช้รูปภาพนี่เห็นไหมเนี่ย I ตัวเนี้ยอ่ะไม่ใช่ค่ะ my ตัวเนี้ยมาจากอะไรคะ มาจาก I ก็คือฉัน เปลี่ยนมาเป็น possessive ก็คือ my ของฉัน its ของมันนะ your เปลี่ยนจากอะไรมา เปลี่ยนจากอะไรคะ เปลี่ยนจากy o u เปลี่ยนจาก you ของเปลี่ยนจากคุณมาเป็นของคุณ แล้วก็ his เนี่ยนะคะ his ของเขาเปลี่ยนมาจาก he ใช่ไหมคะ her ของหล่อนก็เปลี่ยนมาจาก she our ของพวกเราก็เปลี่ยนมาจาก we นะคะ their ของพวกเขาเปลี่ยนมาจาก they นะจำให้ได้นะ ไปดูตัวอย่างประโยคโดยใช้รูปภาพกันค่ะ เห็นไหมคะ ดูประโยคแรกเนาะ ภาพแรก Tony is my friend. Tony เป็นเพื่อนของฉัน Tony is my friend นะคะ My possessive adjective ของฉันนะต่อไป This is your ball. This is your ball. นี่คือลูกบอลของเธอ เห็นไหมเธอ เธอ เธอในที่นี้ก็คือไม่ใช่ของเธอผู้หญิงเนาะ ของคุณนั่นแหละค่ะ you เปลี่ยนจาก you มาเป็น your นะคะ His ดูตัวอย่างนี้ His bicycle is red. His bicycle is red. รถจักรยานของเขาสีแดง เห็นไหมเห็นไหมคะ bicycle เป็นคำนาม his bicycle ก็คือจักรยานของเขามาดูตัวอย่างสุดท้าย Our cat is white. Our cat is white. แมวของเราสีขาวเห็นไหมคะ Our ก็คือมาจาก we we ของwe ก็คือพวกเรา เมื่อแสดงความเป็นเจ้าของก็ใช้ our นะคะ เป็นยังไงทั้งตารางทั้งรูปภาพนะคะ นักเรียนคงเข้าใจเนาะดูคลิปแล้วก็ไปตั้งใจทำแบบฝึกหรือใบงานที่คุณครูให้นักเรียนทำให้ถูกนะคะ โอเคค่ะ